โอ้โห FC ครับเมื่อคืนนี้นะครับนะคุณพ่อนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ขึ้นแคปชั่นนะครับนะ อยู่แห่งความเป็นจริงอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหเมื่อคืนนี้นะครับนะ คุณพ่อของเรานะ FC ครับ คุณพ่อนะครับ ขึ้นแคปชั่นนะครับนะ มาสู่โลกความเป็นจริง ครับแล้วก็ใส่หน้าปกนะครับหมาสองฝั่งนะครับนะกำลังจะทะเลาะกัน กำลังจะหันหน้า เข้าตีกัน นะครับนะ มาสู่โลก ของความเป็นจริง โอ้โหพ่อ ออกมาแซะแม่กาดำหรือเปล่า ให้อยู่โลกแห่งความเป็นจริง นะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมพ่อถึงขึ้นแคปชั่นมาสู่โลกความเป็นจริง แล้วก็ใส่หน้าปกเนี่ยเป็นรูปหมาสิครับ ใส่หน้าปกเป็นรูปหมา เป็นรูปหมาที่กำลังจะสองฝั่งหมาสองฝั่งกำลังจะกัดกัน ฉลาดนะเนี่ย ฉลาดนะเนี่ยนะ พ่อรถไถที่ฉลาดนะเนี่ย ขึ้นหัวข้อด่า แม่หรือเปล่า นะครับนะ นี่สิครับ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าขึ้นหัวข้อแบบนี้คืออะไร ขึ้นหัวข้อแบบนี้คือ หมาสองฝั่ง ด่าบุหลันหรือเปล่าวะทุกท่าน มีความรู้สึกว่าเหมือนด่าบุหลันนะ หมาสองฝั่งกำลังกัดกันส่วนพ่อนั่งหัวเราะเยาะเย้ยยิ้มแย้ม เปรมปรีดาอยู่ นะ ก็เป็นไปได้สิครับ นะครับพ่อมาขึ้นแคปชั่นอย่างนี้ก็นะครับ ขึ้นแคปชั่นด่าดำหรือเปล่าหรือขึ้นแคปชั่นด่า ใครนะครับซึ่งเป็นรูปหมา มันคิดได้หมดอ่ะมันสื่อความหมายได้หมดอ่ะ ครับมันสื่อความหมายสิ่งที่คุณพ่อขึ้นแคปชั่นเนี่ยนะคุณพ่อในนิทานนะ ครับคุณพ่อในนิทานเนี่ยขึ้นแคปชั่นอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงจ๊ะคุณพ่อ ฮะ
Front left.
ขึ้นแคปชั่นหมาสองฝั่งกำลังกัดกัน นะ คุณพ่อนั่งยิ้มแย้มเหรอ เร็วๆนี้คุณพ่อก็งานเข้าเหมือนกันนะคุณพ่อ คุณพ่อไม่ต้องคิดอะไรเยอะเร็วๆนี้ นะครับคุณพ่อก็ต้องเจอเหมือนกันนะคุณพ่อนะ สรรพากรคุณพ่อเนี่ยนะ คุณพ่อขายของคุณพ่อเสียภาษีหรือเปล่า นะครับ FC นะ หนักเลยนะคุณพ่อนะ คุณพ่ออันนี้คุณพ่อโดนหนักเลยนะ ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงคุณพ่อนะคุณพ่อไหนไม่รู้นะคุณพ่อระดาวอังคารนะครับนะคุณพ่อ อะไรที่เบาได้ก็เบาแล้วคุณพ่อนะ แคปชั่นขึ้นก็ขึ้นฟ้าสิอย่ามาขึ้นแคปชั่นหลอกด่าแล้วก็ขายของ นะครับ ไม่ใช่มาขึ้นแคปชั่นหลอกด่าก็มาขายของไงคุณพ่อ คุณพ่อก็งานเข้านะคุณพ่อไหนไม่รู้นะสินะ คุณพ่ออาจจะงานเข้านะคุณพ่อนะคุณพ่ออะไรที่คุณพ่อเบาได้คุณพ่อก็จะเบานะคุณพ่อนะ คุณพ่ออยู่เฉยๆหรือคุณพ่อจะออกมาปกป้องอดีตภรรยาก็ได้นะคุณพ่อนะ ไม่ว่ากันนะคุณพ่อ ครับ นะคุณพ่อนะ คุณพ่อจะปกป้องดำก็ออกมาปกป้องนะหมาสองฝั่งกำลังกัดกัน อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เหรอคุณพ่อ เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณพ่อก็จะได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะคุณพ่อนะ นะครับเดี๋ยวคุณพ่อก็ได้อยู่โลกแห่งความเป็นจริงนะคุณพ่อ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายคุณพ่อนะ คุณพ่อเบาได้ก็เบาแคปชั่นคุณพ่อเนี่ย นะครับนะ แคปชั่นคุณพ่อหาทัวร์อีกแล้วนะเนี่ย ได้ปะ แคปชั่นคุณพ่อนี่หาทัวร์ให้ตลอดเลยนะพักนี้นะ ฝากให้คุณพ่อคิดพิจารณานะ คุณพ่อจะพูดอะไรคุณพ่อทำอะไรเนี่ยคุณพ่อต้องพิจารณานิดนึง เพราะมันมีผลนะครับนะ ต่อตัวคุณพ่อนะ ถ้าไม่อยากจะมาดราม่าก็ไม่ต้องไปดราม่าอะไรเลย อย่าไปขึ้นหัวข้ออย่างนั้นดิผมไม่เห็นหัวข้อนี่แหละ นะครับ หัวข้อ กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ของ คุณพ่อรถไถ แล้วก็ใส่รูปหมากัดกัน เขากล่าวหาคุณพ่อว่าคุณพ่อ มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นคุณพ่อก็ไม่เคยออกมาชี้แจงเลย นะครับ คุณพ่อไม่พูดอะไรเลย การที่คุณพ่อสงบนิ่งแบบนี้มันก็ดีนะครับคุณพ่อไม่ต้องออกมาดราม่าหรอกแต่ถ้าจะขึ้นหัวข้อกันแบบนี้ก็ใส่กันมาเต็มระบบนะคุณพ่อนะ หัวข้อคุณพ่อก็คง หัวข้อเรียกแขกหรือเปล่า นี่ผมไม่เข้าใจนะ ว่าหัวข้อที่คุณพ่อขึ้นเนี่ย คุณพ่อขึ้นหัวข้อเรียกแขกหรือเปล่า เรียกแขกหรือเรียกทัวร์คุณพ่อ ต้องนำเรียนคุณพ่อหน่อยว่าคุณพ่อเรียกแขกหรือพ่อเรียกทัวร์ ก็ขายของไปมาหมดแม่ดีแล้วนะครับนะ ขายของไป ไม่ต้องมายุ่งเรื่องดราม่าก็ทำอะไรของเราก็ทำไป หัวข้อก็ไม่ต้องไปขึ้นอะไรเยอะแยะมากมาย ใช่ปะ แชทลงแชทหลุดคุณพ่อคงจะตอบไม่ได้หรอก นะครับ แชทลงแชทหลุดอะไรเนี่ยคุณพ่อคงจะตอบไม่ได้หรอก คุณพ่อควรที่จะนิ่งไปเนาะ ก็นำเรียนไปถึงคุณพ่อนะ FC คุณพ่อที่เข้าดูอยู่นะครับคุณพ่อไหนไม่ทราบนะครับ คุณพ่อในนิทานนะอย่าไปโยงนะเป็นพ่อนู่นพ่อนี่ไม่ใช่นะ ทำคอนเทนต์อะไรก็ทำไป ถ้าไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวจะโดนที่25ไร่นะใกล้เขาเหลียงซานนะ <laughs> เบาได้ก็เบานะคุณพ่อขายของไปมาม่อแม่ดีแล้วนะคุณพ่ออย่าไปออกมายุ่งเรื่องโซเชียลเลย เตือนนะนี่เป็นการเตือน นี่เป็นการเตือนนะครับ หรือคุณพ่อกำลังปกป้องแม่กาดำ หรือคุณพ่อโพสต์ว่าแม่กาดำอันเนี้ยนะ ขึ้นหัวข้อว่าใครอะไรเงี้ย นะครับคุณพ่อไม่ทันอีกาดำหรอก จริงๆคุณพ่อไม่ทัน คุณพ่อไม่ทัน ถ้าคุณพ่อทันเนี่ยนะ คุณพ่อจะไม่แบบนี้หรอกจริงๆ แต่เนี่ยผมดูแล้วคุณพ่อไม่ทัน ครับไม่ทันแม่กาดำเลยแม้นิดเดียว นะก็ฝากไว้ให้คิด พิจารณาด้วยนะคุณพ่อนะ อะไรที่เบาได้ก็ควรที่จะเบาซะ นะครับไม่ได้เป็นผลดีคุณพ่อหรอก ขายของคุยไปสัพเพเหระไปงั้นดีแล้ว แต่หัวข้อคุณพ่อไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หนึ่ง นะครับพวกผมไม่ใช่หมา เข้าใจปะ แต่พวกเราหลายๆคนไม่ใช่หมาพวกเราเป็นช่องทุบตีแผ่ความจริงพฤติกรรมของอดีตเมียคุณพ่อ เข้าใจปะว่า เมียคุณพ่อเป็นยังไงอะไรยังไง เข้าใจปะ เมื่อก่อนนี้ก็ทัวร์ลงทีนะคุณพ่อนะ จะเข้าไปฝังรากขนุนนะ ก็ทัวร์ลงทีแล้ว ตอนนี้ก็จะเอาอีกแล้วเหรอ อ่ะฝากถึงคุณพ่อนะเตือนครั้งที่หนึ่ง นะ นะครับเตือนครั้งที่หนึ่งนะโอเคนะ เบาได้เบาเถอะ โลกโซเชียลมันไม่สนุกหรอก โอเคไหม โอเคนะนิทานนะ